สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองสาม พบกับผมกิตติพงศ์นะครับ มาถกปัญหาการลงทุนและปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ทางการเมือง แน่นอนครับ ตรงนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ทางการเมือง มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างยิ่งใหญ่สำหรับปีนี้ที่ตลาดผันผวน ปัญหาหนึ่งครับที่อเมริกาเจอแน่นอนเรื่องของงบประมาณ ซึ่งเป็นขาดดุลงบประมาณมหาศาล หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เข้าไปแล้วนะครับ ถ้าอย่างที่เจเน็ต ยาเรนบอก ถ้าไม่ขยายเพดานเงินกู้ต่อเนื่อง รับรองได้ว่าประเทศอเมริกาเกิดปัญหาแน่ ห้า มิถุนายนจะเกิด government shutdown จะขาดดุลงบประมาณ ซึ่งไม่สามารถขยายเพดานได้นั้น จะเกิด default เกิดขึ้น นี่คือปัญหาใหญ่นะครับ ในอีก สี่ เดือนข้างหน้าเรามาดูกัน เพราะสภาเปิดตอนนี้ Republican จะสกัดกั้นไม่ยอมขยายเพดานเงินกู้แน่นอน ที่จะให้ไปเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ตามนโยบายของเดโมแครตคือโจไบเดนจะใช้งบประมาณมหาศาลมาก ต้องลดงบประมาณลงมาเพื่อขยายประเทศนั้น และเพื่อให้อยู่ใน control ของสภา ฉะนั้นยากถ้าใน สอง เดือนนี้ตกลงกันไม่ได้ ปัญหาเกิดแน่ๆ นี่คืออเมริกาและจะเกิด financial crisis อันยิ่งใหญ่ในครึ่งปีหลังเป็นต้นไป เราจะคอยติดตามกัน มาดูประเทศจีนที่กำลังพัฒนาสมัยสามนี้ของท่านสีจิ้นผิงนั้น ได้แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ คือหลี่เฉียง แทนหลี่เค่อเฉียงที่จะเกษียณลงในเดือนมีนานี้ หลี่เฉียงเป็นผู้นำอีลอน มัสก์เข้ามาก่อตั้งเทสลารถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีนนะครับ เห็นว่าเขาเก่งในด้านของอิเล็กทรอนิกส์ เรื่องของใช้โม เอ ไอ ทั้งหมด นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงและชัดเจนว่าจีนเปลี่ยนนโยบายเหมือนกับรองนายกรัฐมนตรีหลิวเหอที่กำลังไปพูดที่ดาวอนอยู่ว่าเราเปิดประเทศเข้ามาลงทุนเราไม่มีนโยบายที่จะกีดกันอีกแล้ว จะทำให้ Investor Fund Flow ไหลเข้ามาในเมืองจีนในการลงทุนโดยตรง ขณะที่อเมริกานั้นสกัดกั้นทำให้เงินทุนไหลออกในเรื่องของชิปเซมิคอนดักเตอร์นั้น ก็มาดูว่าจากนี้เป็นต้นไปอะไรจะเกิดขึ้น เหมือนกับที่แอนโทนี บลิงเคนกำลังจะไปจีนอยู่ในเดือนหน้านี้ จะมาพบกับฉินกังที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ที่แทนคนเก่านั้น ก็มีด้านความสัมพันธ์ในด้านกับตะวันตก ผมถึงบอกจะเห็นชัดเจนว่านโยบายที่เปลี่ยนแปลงของจีนน่าสนใจมากครับ และจีนจะใช้นโยบายการ domestic กระตุ้นเศรษฐกิจภายในให้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สามจุดห้า อยู่ตลอด ห้า ปีนี้ พึ่งพาตนเองขณะที่โดนกีดกันการค้าจากอเมริกา ซึ่งกลัวจีนมากที่จะพัฒนาเรื่องของ เอ ไอ ไม่ให้เข้าถึง เอ ไอ ระบบใหม่ๆ ซึ่งบีบบังคับทั้งไต้หวันคือ ที เอส เอ็ม ซี เกาหลีใต้ซัมซุงและญี่ปุ่นคือโซนี่มิซูบิชิต่างๆ ที่จะเรื่องของ เอ ไอ ทั้งหมดฉะนั้นจีนต้องพึ่งตนเองและขนาดก้าวกระโดดได้แน่นอน ผมถึงบอกแล้วว่าอยู่ที่ทุกอย่างจีนมี raw material คือแร่ rare earth ใหญ่สุดของโลกประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่งออกของโลกนั้นประเทศจีนทั้งนั้นนะครับ อเมริกาแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมียนมาครับประเทศที่สามเลยครับ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์เมียนมาสนิทสนมกับประเทศจีน แล้วก็ค่อยรองมาคือญี่ปุ่นแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ถึงแม้จะเจอเนเธอร์แลนด์ช่วงจะเจอได้หนึ่งล้านตัน มันก็น้อยมากครับ ไม่เปลี่ยนแปลงหรอกครับ นี่คือสงคราม tech war เพราะ tech war ของสมัยโดนัลด์ทรัมป์คือกีดกันการค้านั้นจบสิ้นยังไงก็สกัดกั้นการส่งออกของจีนที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้ ตอนนี้ต้องมาใช้ Tech Stock คือชิปเซมิคอนดักเตอร์จะมีปัญหาเกิดขึ้นแน่ใน สาม ปีข้างหน้าคือ สองพันยี่สิบห้า ไปแล้ว การตั้งโรงงานต่างๆ ฉะนั้นจีนถึงต้องพัฒนา ผมถึงบอกว่าต้องเปลี่ยนพอร์ตปรับมุมมองนะครับ ตัวเลขที่ออกมาตอนนี้กำลังประกาศได้ได้ เรากลับมาดูตลาดหุ้นจีนนะครับ นี่คือ global ภูมิรัฐศาสตร์ทางการเมืองที่ผมกล่าวไม่ต้องมากนะมาดูเรื่องการลงทุนของตลาดหุ้น จะเห็นชัดเจนว่า earning result ประกาศออกมา K-Bank ไม่ดี หลาย ๆ ตัวไม่ดี ก็ถูกถล่มขายไปเมื่อวันศุกร์เกือบ ห้าพัน ล้านทั้งหมด รวมทั้ง foreign และกองทุนในประเทศทั้งหมดเลยครับ เกือบ หกพัน ล้านชัดเจนครับ sector แบงก์ถล่มหนักสุด แล้วค่อยตามลงมาต่อให้ราคาน้ำมันตอนนี้ขึ้นมา แปดสิบสอง เหรียญนะเวสเท็กซัสเบนซ์ขึ้นไปถึง แปดสิบหก เห็นไหมครับ ต่อให้ยังไงซะ Energy นั้นก็เลยจุด peak ไปเรียบร้อยแล้ว และเงินเฟ้อก็ peak ไปเรียบร้อยแล้ว แต่เทรนด์ของดอกเบี้ยเฟดยังไงก็ต้องขึ้น ในวันวันหนึ่งกุมภานี้ ศูนย์จุดสองห้า สูงสุดคือ ศูนย์จุดห้า คงไม่น่าจะเห็นเพราะเศรษฐกิจคลายตัวและเงินเฟ้อลดลงแล้ว แต่เงินเฟ้อยัง maintain ตลอดปีนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์แน่นอน ฉะนั้นทำให้เฟดจึงจำเป็นต้อง control trend ดอกเบี้ยต่อไป ปีที่แล้วเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยุโรป สิบ ตอนนี้ลดมาเหลือ เก้า เช่นเดียวกัน ฉะนั้นไม่แปลกใจว่า recession ทั่วโลกเริ่มที่จะเห็นจุด แต่อาจจะไม่รุนแรงอย่างที่ ไอ เอ็ม เอฟ คาดคะเนไว้ บอกว่าอาจจะดีขึ้นเหมือนกับ World Bank เรามาดูตรงนี้ปรับพอร์ตการลงทุนให้ดีครับ ยังยืนยันว่ากลุ่มที่จะไฮไลท์เลย ก็คือกลุ่มของ climate change อี เอส จี มีการเก็บภาษีพลาสติกทุกอย่างที่ผลิตไม่ทำให้ก่อมลภาวะโดยเฉพาะยุโรปเขาเริ่มแล้ว เก็บถึงพันบาท แปดร้อย บาท ของอเมริกาก็เช่นเดียวกันก็คงจะเริ่ม ฉะนั้นต้องเลือกหุ้น sector ที่เกี่ยวกับ อี เอส จี เรื่อง pollution climate change แต่หุ้นเหล่านี้เพิ่งจะเริ่มมีและซึ่งเริ่มจดทะเบียนสำหรับตลาดไทยนั้นยังไม่ค่อยเห็นชัด แต่มาดูเถอะครับ พลังงานทดแทนคือกลุ่ม GULF จี พี เอส ซี อี เอ BGRIM กันกุลเหล่านี้ น่าจะเก็บเข้าพอร์ตทดแทนกุลหุ้นน้ำมันสันดาปทั้งหมด เพราะยังไงซะเจอภาษีแน่นอน นี่คือภาพรวม แล้วก็กลุ่ม เอ ไอ Semiconductor Chip ก็แข่งขันกันสูงมาก ยังยืนยันว่ารอบนี้ SET Index ยังไงได้เห็นแน่สิ้นปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หนึ่งพันแปดร้อย จุด ใน คิว หนึ่ง นี้จะทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ด้วยกลุ่มของ Control Index ผมยังยืนยันว่าเป็นจังหวะของ DELTA นะครับ อาทิตย์หน้าเปิดมา ทั่วโลกก็ได้เปิดประเทศเปิดเกี่ยวกับการเทรด เพราะตอนนี้หยุดตรุษจีน หยุดถึงสิ้นอาทิตย์นี้แล้วเริ่มเปิดจริง ๆ จัง ๆ คือต้น หนึ่ง กุมภาจะเห็นชัดและอาทิตย์หน้าวันจันทร์หน้าก็คือชัดเจนวันที่ สามสิบ หุ้นน่าจะ slide up ขึ้น downside risk น่าจะจบแล้ว และการที่จะ lead นำยังยืนยันว่าน่าจะเป็นหุ้นของ DELTA DELTA ทะลุพันบาทแน่นอนรอบนี้จะไปยืนอยู่ตรงไหนในไตรมาสหนึ่งนี้ถึงพันสองและจะเป็นทำให้index ขึ้นอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ จุด ผมกล้ายืนยันได้เลยฉะนั้นปรับพอร์ตปรับให้ดีนะครับ ตามมาด้วย HANA แล้วก็ KCE กลุ่มเหล่านี้แหละครับ ต้องเพิ่มพอร์ตลงทุนในกลุ่มเหล่านี้ เพราะจะแข่งขันกันสูงมาก กีดกันการค้าเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ชิปแต่demand มันต้องใช้ครับ ในเรื่องของผลิต อี วี car พัฒนาที่จะก้าวไกลเล่นเร็วไปขึ้นเรื่อยๆ นี่คือภาพรวมของตลาดหุ้นไทย เราไม่ต้องไปเทียบของนิวยอร์กต่อให้เขาจะลบลง หกร้อย หรือพันจุด เราก็ไม่สะเทือน Emerging แถบนี้หรอกครับ เพราะทุกคนกำลังออกจากหุ้นที่อเมริกาและยุโรปแน่ และเข้ามา overweight bull market ใน China ฮ่องกงแล้วมา Southeast Asia คือไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์มาเลเวียดนาม และก็สิงคโปร์ เก็บให้ดีหุ้นเหล่านี้ที่ต้องเปลี่ยนพอร์ต ปรับให้ดี defensive dividend มันจะจบในเดือนมีนา แต่สุดท้ายหุ้นจะ growth potential value stock ยังยืนยันว่าเป็นพลังงานทดแทนกลุ่ม GULF จี พี เอส ซี BGRIM อี เอ กันกุล แล้วก็กลุ่ม semi chip คอมพิวเตอร์ทั้งหลายที่จะใช้ผลิต อี วี และ mobile smartphone ที่จะแข่งขันกันสูง ในรอบภูมิศาสตร์แถบนี้ทั้งหมดที่จะมีเงินทุนไหลเข้ามาลงทุนทั้งทางตรงและทางอ้อมก็คือตลาดหุ้น เงินบาทเราแข็งค่าใน คิว หนึ่ง แน่นอน สามสิบสอง ถึง สามสิบสองจุดห้าสิบ ถึงสิ้นมีนานี้ และจะแข็งขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะดอลลาร์จะเสื่อม เพราะจีนตกลงกับตะวันออกกลางไว้ว่าจะซื้อด้วยเปโตรหยวนในปี สองพันยี่สิบห้า ชั้นหนึ่งหยวนจะมีสิทธิ์คุ้มครองด้วยสกุลเงินทองคำฉะนั้นทองคำก็จะแกร่งมากในปีนี้ทะลุ สองพัน บาท เพราะปี สองห้า ไม่แต่ รัสเซีย อินเดีย อิหร่าน ตะวันออกกลางทั้งหมดจะใช้สกุลทองคำ ป้องกันกับสกุล digital currency ของภูมิศาสตร์แถบนี้ทั้งหมดไม่ใช้บทบาทของดอลลาร์ ดอลลาร์นั้นปี ประมาณ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการ trading นะครับ ณ ปัจจุบันสิ้นปีที่แล้ว ยี่สิบสอง ปีผ่านมา สกุลดอลลาร์ตกมาเหลือแค่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเดิม ฉะนั้นในอีกหนึ่งทศวรรษจากนี้ สกุลดอลลาร์เผลอๆจะหลุด ห้าสิบ มาอยู่ที่ สี่สิบห้า เห็นไหมครับ ทุกคนเปลี่ยนสกุลเงินหมด เป็นทองคำและเป็นสกุล digital currency ซึ่งหยวนจะแกร่งมากตามไปด้วยของสกุลท้องถิ่นแต่ละประเทศในการซื้อขายกันด้วย digital currency เมื่อ digital currency เติบโตแกร่ง demand ต้องใช้ มันก็หนีไม่พ้นแล้วครับ กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ผมยังยืนยันว่า overweight เข้าไว้ครับ DELTA HANA KCE เก็บเข้าพอร์ตให้เต็ม แล้วก็ไปกลุ่มของ Healthcare ยืนยันเช่นเดียวกันว่า บี เอช กับ บี ดี เอ็ม เอฟ ก็ upside ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำๆ ปีนี้สิ้นปีเด็กเจอกันแน่ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย จุด ด้วยเงิน flow ไหลบาเข้ามาลงทุนใน Emerging Market ลงทุนในไทยต่อเนื่องถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แน่นอน เงินบาทน่าจะแข็งค่าทะลุ สามสิบเอ็ด บาทได้สิ้นปีนี้ ดูให้ดีนะครับ สวัสดีครับ